สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Nail Indy Channel กันนะคะ ช่องที่มีเกร็ดความรู้ทริคเล็กๆน้อยๆนะคะ นำมาแชร์มาแบ่งปันกันนะคะ แล้วก็สำหรับคลิปนี้นะคะ เรามาฝึกทำลวดลายเจลไปพร้อมๆกันเลย เอ่อ สีเจลโดยพื้นฐานนะคะ เพื่อนๆที่เพิ่งเข้ามาหรือว่าที่เป็นช่างทำเล็บโดยทั่วไปเนี่ย แนะนำให้อบนะคะ อย่างน้อย หกสิบ วิ เพื่อให้เขาได้เซตตัวนะคะ สำหรับสีเจลเนาะ อ่า หลังจากที่เราอบสีชั้นแรกเสร็จเรียบร้อยนะคะ ชั้นต่อไปนะคะ ก็จะเริ่มสำหรับสีที่เราเอามาเป็นสีพื้นนะคะ อันนี้จะเป็นสีชมพูแบบอ่อนๆ ออกไปทางนูดนูดเนื้อเนื้อนะคะ อ่ะ ค่อยๆทานะคะ ทาบางๆนะคะ แล้วก็เบามือมาก สำหรับใครที่มีปัญหาในเรื่องของการทาสีไม่ว่าจะเป็นสีขาวหรือสีพาสเทลนะคะ ใช้เทคนิคนี้ได้เลยนะคะ ปาดบางๆสำหรับชั้นแรกนะคะ แล้วก็เบามือที่สุด สังเกตนะคะ จะมีจุดที่เป็นรองมือนะคะ เพื่อให้มือเรานิ่งเวลาที่เราทาสีเนาะ อ่ะ เดี๋ยวดูอีกรอบหนึ่งนะคะ ทาบางๆนะคะ เน้นการบางก่อนนะคะ แล้วก็เบามือในการกดแปรงนะคะ เพราะว่าถ้าเรากดแปรงลงไปเยอะนะคะ มันก็จะเป็นรอยนะคะ แปรงนั่นเอง แต่ถ้ามีรอยแปรงแล้วเนี่ย เราก็พยายามลูบให้เรียบแบบนี้นะคะ ลูบแบบเบาๆมือเลยนะคะ ไม่ ไม่ ไม่จำเป็นต้องกดน้ำหนักมือเยอะนะคะ เพื่อให้สีเจลมันเรียบนั่นเอง อ่ะ หลังจากที่เราทาสีพื้นเสร็จเรียบร้อย ตัวนี้จะเป็นเจลปั้นนะคะ เจลปั้นนะ ตัวนี้จะเป็นสีใสนะคะ เราก็จะมาทำลวดลายนะคะ ตัวนี้ในคลิปนะคะ คือใส่ถุงมือ <laughs> ก็คือเพื่อป้องกันฝุ่น แต่ว่าถ้าเราใช้กับงานปั้นเนี่ยค่ะ ถุงมือมันเป็นพลาสติกเนาะ มันอาจจะมียืดๆติดๆกับเจลปั้นบ้างเล็กน้อยนะคะ แล้วแต่ความถนัดนะคะ เดี๋ยวเรา ขออนุญาตถอดถุงมือดีกว่าเพื่อความสะดวกนะคะ มันก็จะมีหนึบๆติดแบบนี้นะคะ เห็นไหม แล้วก็ตัวนี้นะคะ เราจะทำลวดลายข้างในเจลปั้น คล้ายๆพวกลายหินอะไรอย่างเงี้ยที่อยู่ในเจลปั้นนะคะ จะใช้สีเจลไซรัปนะคะ สีน้ำตาลเนาะ จะเห็นถึงความหนึบๆ อ่ะ เริ่มไม่ ไม่ทนแล้วถอดถุงมือเลยแล้วกันนะคะ โอเคค่ะ พอถอดถุงมือเสร็จแล้วเนี่ย เราก็จะแผ่แบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ค่อยๆเอาสีไซรัปวางลงไป เทคนิคนี้นะคะ เราสามารถทำ เอ่อ คล้ายๆพวกหิน พวกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันจะเป็นแบบหลากสีได้เลยนะคะ เราสามารถทำเป็นสแปร์ ทำเป็นอะไหล่นะคะ แล้วก็นำไปติดบนหน้าเล็บลูกค้าได้เลย พูดอย่างนี้เพื่อนๆอาจจะยังไม่เห็นภาพ อ่า เดี๋ยวลองดูนะคะว่าขั้นตอนต่อไปมันจะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ ด้วยเนื้อเจลอ่ะมันเป็นสีใส และเนี่ยเราใช้เป็นสีไซรัปผสมเข้าไปนะคะ เราไม่ได้ฟิกตายตัวว่าสีเจลมันจะต้องทั่วไหมให้มันอยู่ในตอย เอ่อ ในตอย ในรอยบีบนะคะ ในรอยกดแบบนี้นะคะ ในรอยกดแบบนี้เห็นไหมคะ มันก็จะดูเป็นธรรมชาติเห็นไหม ค่อยๆกดนะคะ น้ำยาตัวที่แตะนั้นคือ cleanser นะคะ อ่า แล้วก็เช็ดรอบๆขอบนิดนึงก่อนที่เราจะเอาเจลปั้นกับสีไซรัปที่เราปั้นเนี่ยไปเข้าเครื่องอบเห็นไหม มันก็จะมีลวดลายเกิดขึ้นภายในเจลปั้นนั่นเองนะคะ แนะนำให้ปั้นแบบบางๆนิดนึงนะคะ ไม่ต้องหนามาก แต่ถ้าเราทำหนาอาจจะต้องอบสักสองรอบนะคะ เพื่อให้เขาเซ็ตตัวแข็ง แล้วก็ในขั้นตอนต่อมาหลังจากที่เราได้หินแล้วนะคะ แล้วก็จะใช้เป็นตัวเจล ตัวนี้จะใช้สำหรับทาขอบนะคะ เพื่อขัดผงนะคะ เป็นเจลที่ใช้ขัดผงเนาะ ทาขอบรอบๆไปเลยนะคะ แล้วก็อบ อบโดยประมาณนะคะ หกสิบ วินะคะ แล้วก็มาขัดผงกระจกลงไปเลยนะคะ ตัวนี้นะคะเราใช้เจลเนี่ย เจลสำหรับผงขัดเนี่ย เดินรอบขอบหินที่เราทำไว้ แต่ว่าไม่ได้แบบเดินสุดนะคะ หรือเดินรอบก็จะเดินแค่บางจุดนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเทคนิคนะคะ การทำ เอ่อ คล้ายๆเป็นพวกหินอ่อนที่มีลวดลาย เอ่อ อยู่ด้านในนะคะ แล้วก็จะมีการขัดผงบริเวณรอบๆนะคะ เพื่อให้ดูมีความหรูหราขึ้นมานั่นเองนะคะ ค่อยๆขัดไปเลยนะคะ ผงขัดก็จะติดเฉพาะในส่วนที่มันเป็นเจลสำหรับผงขัดนะคะ ที่เราลากเส้นขอบๆ แล้วก็ปัดฝุ่นนะคะ เห็นไหม อ่า เสร็จแล้วเห็นไหมคะ เทคนิคการทำแบบเหมือนจะมีอะไหล่แบบหรูๆติดเล็บลูกค้า ซึ่งเป็นเทคนิคที่ง่ายมาก เพียงแค่เรามีเจลสำหรับปั้นนะคะ เจลสำหรับปั้น สีไซรัป แล้วก็เจลสำหรับขัดผงแค่นี้เองนะคะ อ่ะ อันนี้ก็จะเป็นการใช้ท็อปนะคะ ปิดในส่วนที่เราขัดผงกระจกนะคะ เพื่อให้ผงกระจกเนี่ยมันมีความทนนะคะ มีความทนเวลาอยู่บนหน้าเล็บ อันนี้นะคะจะเป็นเทคนิคส่วนตัวเนาะ จะเอาท็อปเนี่ยปิดผงกระจกก่อนหนึ่งรอบในส่วนที่เราขัดค่ะ แล้วก็ไปอบ หลังจากนั้นค่อยมาท็อปทับครอบทั้งเล็บอีกรอบหนึ่งนะคะ เป็นยังไงคะสำหรับเทคนิควิธีการทำอะไหล่ติดเล็บทำลายหินอ่อนด้วยเจลปั้นการขัดผงกระจก หวังว่าเพื่อนๆจะชอบคลิปนี้นะคะ ยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้ช่อง Nail Indy Channel ด้วยนะคะ เราจะได้นำทริคเทคนิค แล้วก็วิธีการทำเล็บในรูปแบบต่างๆ มาแชร์มาแบ่งปันกันนะคะ